วันนี้ผมจะมารีวิวตัวอีเวนต์ขุมทรัพย์ฤดูร้อน แล้วก็ตัววาคิลี่แพทริเซีย Summer นะครับ ส่วนซันเดียเดี๋ยวแยกทำให้คลิปเนินไม่งั้นมันยาวเกินไป แล้วก็จะพูดถึงตัวคู่หู limited เรเบียแล้วก็ตัวกิจกรรมอีเวนต์ในรอบนี้นะอย่างแรกก็ต้องย้ำก่อนนะครับว่าตอนนี้กิจกรรมมันเริ่มขึ้นแล้ว แต่ว่ามันจะอยู่ถึงเพียงแค่วันที่ 20 นี้เท่านั้น เวลาเที่ยง มีทั้งแผนที่ที่จำกัดเวลา มีหาดทรายเกาะเบอร์เกนแล้วก็จะมีตัวละคร limited คู่หู limited แล้วก็คู่หูกิจกรรม ในร้านค้ากิจกรรมเนี่ยก็จะมีของตกแต่งบ้าน limited ด้วย แล้วก็ยังมีตัวแจกฟรีอย่างมารูรุ Summer ซึ่งก็เป็นตัว limited ด้วยนะครับ แล้วก็สามารถแลกเศษได้อีกเพียบเลย เอาเป็นว่ากิจกรรมวันนี้เยอะมาก แล้วก็ไม่ได้ยากขนาดรอบที่แล้วแล้วครับ มาคุยเรื่องวาคิลี่แพทริเซีย Summer กันหน่อยครับ ก็จะเป็นตู้ limited นะตัวนี้ การันตีก็เหมือนเดิมครับ 80 roll สามารถเอา roll สะสมจากตู้ limited รอบที่แล้วก็คือเอลิกาสงกรานต์ได้นะ ก็คือเดิมทีคุณมีสะสมมากี่ roll คุณมีการันตีไหมเนี่ยจากตู้เก่ายกมาที่ตู้นี้ต่อครับ ฉะนั้นตู้ limited ต่อๆไปก็จะเป็นสภาพแบบนี้ แต่มันจะแยก rate กันกับตู้ rate up ธรรมดานะครับ ส่วนตัวเพชรเนี่ยก็จะใช้มากขึ้นจาก 120 เป็น 150 หมายถึงเทียบกับตู้ที่เป็นตู้ปกติหรือว่าตู้ rate up นะ เพราะว่า limited มันจะแพงกว่ากันนิดนึง น้องจะเป็นสายสนับสนุนเทคโนโลยีก็คือสีแดงครับ ตำแหน่งก็จะยืนอยู่แถวหลัง skill ก็มีตามนี้เลยครับ skill 1คือ Black Rune จะเป็นการโจมตีเดี่ยว อันนี้ใช้ได้แค่ตัวหน้าสุดเท่านั้นนะครับ แล้วก็จะมีโอกาสขโมยอีเทอร์ ซึ่งอีเทอร์นี้ก็สามารถขโมยพวกบอสได้ด้วยไม่ได้ใช้แค่เฉพาะใน PVP นะครับ แต่ว่าโอกาสจะ 100%ต่อเมื่อคุณเก็บดองไปจนถึงระดับ 3 เท่านั้น มันจะเป็น 30 65 และก็ 100%ครับ ส่วน skill 2 Water Missile จะเป็นการโจมตีเดี่ยว อันนี้ก็เลือกเป้าได้ครับ ฉะนั้นคุณอยากจะตีแผงหลังใช้ skill นี้ล้วงได้นะครับ แล้วก็จะมีการลดพลังงานอีเทอร์ monster หรือคนด้วย ตัวอีเทอร์นี้ก็จะลดที่ 0 1 แล้วก็ 2 ตามระดับเลเวล skill ครับ ส่วน skill ถ้าไม่ตายหรือ Ether Blast เนี่ยก็คือ skill Uranus Grace จะ heal แล้วก็เพิ่มอีเทอร์ให้กับทั้งทีม 1 หน่วยครับ แล้วก็จะมีเรื่องของ buff ที่จะทำให้ทีมของเราไม่มีปัญหาจากสภาพอากาศครับ แล้วก็จะทำการ debuff ศัตรูด้วยทำให้ศัตรูโดนเอฟเฟกต์ทางลบของสภาพอากาศมากขึ้นครับ ส่วน skill ติดตัวหรือ skill passive ก็คือ Natural Enemy จะเป็นการสุ่มปลด buff ศัตรูแล้วก็จะมีการล้าง debuff ให้กับเพื่อนทุกครั้งที่น้องใช้ skill ส่วนในเรื่อง mechanic ที่น่าสนใจจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับสภาพอากาศนี่แหละครับ เพราะว่าในตอนนี้ยังไม่มีตัวไหนในเกมเลยที่มี mechanic นี้คือใช้ประโยชน์จากสภาพอากาศได้อะแต่เรื่องของการ buff หรือ debuff จากสภาพอากาศเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยยังไม่มีครับ แต่ก็พูดตรงๆว่าใช้ยากครับ มันก็จะเก่งจริงๆ ก็คือด่านที่ฝนตก เช่นโดน DoT แรงขึ้น 30%ฟ้าผ่าทำให้มีโอกาสติดไฟช็อต 80%เมื่อเริ่ม turn อะไรแบบเนี้ยส่วนเรื่องของการขโมยพลังงานอีเทอร์จริงๆแล้วดราโกนิก้าจะมี passive อันนี้นะครับ คือพอเวลาน้องดราโกนิก้าใช้ skill เนี่ยจะมีโอกาสขโมย แต่ว่ามันแค่ 35%นะอันนั้น แล้วก็เรื่องลบพลังงานอีเทอร์ก็จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือเมลันซ่าตัวนี้ก็จะเอาเป็นเศษจาก arena กลุ่มมาแลกได้นะครับ แต่กว่าจะได้ก็ต้องสะสม 145 เศษ แล้วก็ skill ของเวลันซ่าเนี่ยก็เลือกเป้าหมายแบบของน้องแพทริเซียซัมเมอร์ไม่ได้นะครับสรุปง่ายๆคือน้องเป็นตัวที่เหมาะสมกับความเป็น limited แหละ skill ค่อนข้างหลากหลาย แต่เอาดีๆแม่งก็ดูเฉพาะทางเหมือนกัน หลักๆก็จะเก่งในด่านที่มีบอสที่ใช้ท่าไม้ตายหรือ Aether Blast แรงๆครับเพราะว่าเราสามารถลดพลังงานอีเทอร์และทำให้บอสเนี่ยไม่สามารถใช้ท่าไม้ตายได้ แล้วก็เก่งในด่านที่บอสมันมี buff เยอะๆเพราะว่าเราสามารถปลด buff ได้ครับและด่านที่นะตอนนี้ยังไม่ค่อยเห็นภาพเท่าไหร่คือด่านที่มีสภาพอากาศต่างๆ แล้วก็เอาจริงๆใน arena ก็ใช้ได้ดีเลยนะส่วนตัวคู่หูเรเบียนะครับจะเป็น limited เหมือนกันตัวนี้ก็กติกาเงื่อนไขเดียวๆกับ limited ทั่วไปเลยสะสมค่ามาได้เหมือนกัน สามารถเปิดได้ถึงแค่วันที่ 16 นี้เหมือนกันนะครับเป็นสายธรรมชาติก็คือใบไม้สีเขียวนะครับถ้าเกิดว่าใส่สายเดียวกันคุณจะได้ stat เพิ่ม 10%นะครับตัว skill ติดตัวเนี่ยคือจะเพิ่ม damage critical หรือความเสียหาย critical คุณ 6.5% skill ความสัมพันธ์คือทำให้คุณสามารถโจมตีชนะทางแรงขึ้น 47.5% ส่วน skill กดใช้มีเงื่อนไขก็คือน้องต้องใส่คู่กับ Valkyrie ธรรมชาติเท่านั้นนะครับพอเวลาคุณทำการจ่าย skill 2 ที่ต้องมีเลเวล2หรือมากกว่า ก็คือคุณสแปมตั้งแต่เลเวล1ไม่ได้นะครับจะทำให้มีการทำความเสียหายเวทมนต์ที่ 47.25%ของพลังโจมตีของคนที่คู่หู limited ตัวนี้ หรือเรเบียเนี่ยติดตามอยู่ แล้วก็จะมีการลดป้องกันกายภาพด้วย ถ้าคุณเอาไป stack รวมจะสามารถทำ damage กายภาพได้แรงมากยกตัวอย่างเช่นยูเลียสามารถลดป้องกันกายภาพได้ นี่ก็ลดได้อีก เอริกาสงก็เป็น damage กายภาพด้วย แถมอาพิสตัวใหม่ Official ก็บอกแล้วว่าเป็น damage กายภาพส่วนถามว่าน้องอาพิสจะแรงแค่ไหนก็ต้องรอก่อนนะครับ เพราะว่าน้องจะมาในวันที่ 15ถึง29 ตัวอวยผมด้วยนะครับ ผมกดเปิดรูปน้องแล้วเปิดกาชานี่มือโคตรทองผมบอกเลย ฉะนั้นเดี๋ยวไม่ต้องห่วงครับ ตอนอาพิสมาผมก็จัดกาชาตั้งแต่ day one เหมือนเดิมนั่นแหละครับส่วนตัวกิจกรรมนะครับในรอบนี้เนี่ยขอแค่คุณเล่นเนื้อเรื่องกิจกรรมผ่านด่านแรกคุณก็จะได้มารุรุซัมเมอร์มาเลย อันนี้เป็นตัว limited แต่ให้ฟรีนะ โดยมาถึงเนี่ยก็จะมาเป็น 1 ดาวนะครับ แล้วก็มีเศษให้คุณฟาร์มอีกเยอะมากในร้านค้ากิจกรรมครับ น้องเป็นแท้งแล้วก็เป็นแท้งแดงก็คือเทคโนโลยี skill หนึ่งเนี่ยจะเป็น skill damage และก็สามารถ stun ศัตรูได้นะครับ อยู่ที่ 0% 60%แล้วก็ 80%ตามระดับ level skill ที่คุณจ่าย skill 2 จะเป็นการสร้างโล่ให้กับตัวเอง ตัวโล่เนี่ยจะมีอยู่ที่ตั้งแต่ 100 150 แล้วก็ 200%ตามระดับ level skill เหมือนกัน โดยที่เลเวล2และ 3 เนี่ยจะได้ buff ลด damage ที่ตัวเองได้รับด้วยนะครับ 20-30%และก็สามารถที่จะไปรับความเสียหายแทนเพื่อนที่อยู่แนวนอนเดียวกันได้ ย้ำนะครับ แนวนอนเดียวกันได้นะครับ ไม่ได้รับแทนทั้งหมดนะ ก็จะสามารถไปรับแทนได้ 1-2 turn ครับ ตามระดับ level skill ที่คุณจ่ายเช่นเดียวกัน ส่วนตัวท่าไม้ตายหรือ Aether Blast จะเป็นการทำ damage ใส่ศัตรูทั้งหมด และลดพลังโจมตี 45%เยอะนะคุณผมบอกเลย ส่วนตัว passive เนี่ยจะปลดเมื่อขึ้นดาว 3 นะครับดังนั้นคุณจะต้องปลดดาว 3 น้องให้ได้ก่อนนะ คือพอเข้าการต่อสู้มาเลยเนี่ยจะเป็นการให้โล่เพื่อน 140%ของพลังโจมตีครับ ถ้าตามความเห็นผมผมว่าน้องเก่งนะครับปั้นมาใช้ได้แต่ ณปัจจุบันยังไม่ได้มองว่าเป็นตัวจำเป็นที่จะต้องปั้นแต่ว่าไม่ใช่ตัวอ่อนครับก็ใช้มารูรุตัวปกติไปก่อนได้ครับถ้าเมื่อไหร่คุณเจอมอนที่มี skill ตัวล้วงหลังแรงๆอะครับก็ค่อยเอาน้องมารับ damage แทนก็จะดูตอบโจทย์และแถมน้องสามารถลดพลังโจมตีได้น้อง stun ได้ด้วยเช่นด่าน19 ตอนท้ายๆเนี่ยมันจะมีพวกตัว assassin กับบอสที่มันจะมี skill หมู่แรงๆใช่ไหมน้องก็จะตอบโจทย์ครับทีนี้พอคุณเล่นจนผ่านด่านที่ 2 คุณก็จะได้คู่หูอีเวนต์ Green Dragon ที่เป็นสายธรรมชาตินะครับไปเลยฟรีๆอีกตัว skill ติดตัวของตัวคู่หูตัวนี้คือจะทำให้เราได้รับความเสียหายลดลง 3.25% skill ความสัมพันธ์ก็คือเมื่อคุณเริ่มการต่อสู้จะได้สถานะที่เรียกว่า Steel Body ครับ Steel Body ก็คือคุณจะไม่โดนความเสียหายอะไรเลยไม่โดน debuff ด้วยจนกว่าจะถูกโจมตีด้วย skill 1ครั้งกันให้คุณ1ทีนั่นแหละพูดง่ายๆแล้วพอคุณเล่นเนื้อเรื่องกิจกรรมไปสักพักเนี่ยเกมก็จะปลดตัวบอสมาให้นะครับเหมือนเวลาเดินเล่นเก็บดาวนั่นแหละครับแล้วก็เก็บเศษมาแลกที่ร้านค้าแล้วก็จะมีตัวที่ให้โบนัสรางวัลเศษแลกร้านค้าอยู่ทางด้านล่างซ้ายเหมือนเดิมเลยครับวิธีฟาร์มก็เหมือนเดิมอีกเช่นกันครับเดี๋ยวนี้มันฟาร์มง่ายแล้วไงเพราะว่าไอ้โหมดฟาร์มมันไม่ยากเหมือนกิ้งก่ารอบที่แล้วแล้วครับไอ้กิ้งก่าเวนคุณก็แค่เล่นให้ผ่านก่อนเสร็จแล้วคุณก็เอาตัวที่ได้โบนัสทั้งหมดมาใส่แล้วคุณก็เล่นใหม่แล้วคุณก็สามารถ fast clear ฟาร์มได้แล้วครับเหมือนเดิมเลยแค่คุณไม่เจอไอ้กิ้งก่าเวนนั่นแล้วทีนี้มาคุยกันในร้านค้ากิจกรรมบ้างว่าในร้านค้ามีอะไรบ้างรอบนี้จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับส่วนที่1ก็คือร้านค้ากิจกรรมทั่วไปเหมือนรอบที่แล้วเลยครับหลักๆที่ควรจะแลกให้ได้แบบแน่นๆเต็มๆก็คือชิ้นส่วนมารูรุ Summer ตัวผลึก Yggdra ที่เอาไว้แลกเศษวาคิลี่ในร้านค้าปกติหินวิญญาณคู่หูกิจกรรม Green Dragon ของตกแต่งบ้าน limited ตั๋วอัญเชิญทั้งวาคิลี่และคู่หูอย่างละ5ใบครับแล้วก็ทรัพยากรต่างๆอันนี้คุณก็ไปดูว่าคุณขาดอะไรละกันแต่จริงๆที่คุณควรจะแลกให้ครบมันก็คือ Elemental ระดับสูงนะครับเพราะว่าเอาไว้อัพคู่หูแม่งฟาร์มโคตรยากการที่มีซื้อในร้านค้าเนี่ยช่วยเยอะมากผมบอกเลยส่วนในส่วนที่2จะเป็นหีบสมบัติไอ้รอบเนี้ยเวลาเราจบด่านบอสแล้วนะครับจะได้เศษแลกจากร้านค้าปกติและเราก็จะได้ของที่ชื่อว่าแผนที่หีบสมบัติไอ้แผนที่หีบสมบัติเนี่ยจะให้เรามาเปิดกาชาโดยมันจะแบ่งออกเป็นหน้าๆไปนะครับเลื่อนไปก็จะแลกไปเรื่อยๆเอาเป็นว่าผมกดไปเป็นพันหน้าแล้วคุณมันแลกได้แบบไม่มีจำกัดเพียงแค่ว่าคุณดูในจอเลยครับคุณจะเห็นว่ามันจะมีแค่ไม่กี่รอบเท่านั้นที่จะสามารถได้เศษมารู้เยอะหลังจากนั้นเนี่ยมันจะได้เศษน้อยแล้วครับแต่ว่ามันแลกไปได้เรื่อยๆแบบ unlimit เลยเพราะว่าอย่างที่บอกครับหน้า 1-4 เนี่ยมันจะได้เยอะแต่หน้า 5 มันจะได้น้อยแล้วครับเพราะว่า 1-4 มารูรุ Summer คุณได้ 20 ชิ้นแต่ตั้งแต่หน้า 5 คุณได้แค่ 2 แล้วก็จะมีเพชรให้ด้วยนะครับหน้าละ 375 เพราะว่ามันจะได้ 15 เพชร 25 ครั้งและในหน้าที่3ก็จะมีตั๋วอัญเชิญคู่หู10ใบคุณด้วยและในหน้าที่ 4 ก็จะมีตั๋วอัญเชิญวาคิลี่10ใบฉะนั้นเอามาแค่ที่เด่นๆนะที่เหลือคุณก็ไปตามดูกันในเกมได้เลยครับก็จบเรียบร้อยนะครับสำหรับคลิปนี้ส่วนเรื่องรายละเอียดเชิงลึกของตัวเนี่ยเดี๋ยวไว้เล่นเยอะๆแล้วค่อยว่ากันถ้าคุณอยากได้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันอีกทีนึงละกันแล้วก็เดี๋ยวจะไปทำตัวซันเรียให้แล้วก็เดี๋ยวจะไปทำตัวอาร์พิสให้นะครับไม่ต้องห่วงรอบนี้ผม happy มากเลยนะเพราะว่ารอบที่แล้วกิ้งก่าแม่งกว่าจะเริ่มฟาร์มกันได้ยากมากรอบนี้เหมือน developer ตั้งใจฟังเรามากนะครับพอเราบอกว่ายากก็เอา ง่ายๆไปเลย แล้วก็ไปยากแค่ตรงบอส ซึ่งไอ้บอสอะคุณชนะมันก็จะได้ตั๋วใบหนึ่งคือคุณไม่จำเป็นต้องรีบไงแต่ว่าไอ้เรื่องการฟาร์มกิจกรรมคุณจำเป็นที่จะต้องรีบฟาร์มในระดับที่ยากที่สุดเพื่อได้มูลค่าของรางวัลที่มากที่สุดทำให้คุณสามารถเริ่มฟาร์มได้เร็วขึ้น แต่ว่าก็ยังมี challenge ให้คุณเล่นอยู่ก็คือไปตกบอสตอนท้ายครับส่วนเรื่องบอสตอนท้ายก็ถ้าอยากจะได้ Guide จริงๆก็คอมเมนต์กันไว้แล้วกันเดี๋ยวจะไปพยายามหามาทำให้ สุดท้ายถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในพี่ว่าต่อไปด้วยแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปจริงนะครับบ๊ายบายอย่าลืมกด sub นะ